อายุ 30 บวกยังไม่เรียกแก่แอรินมองคนอื่นอย่างเข้าใจไม่ต้องแคร์ใครทั้งโลก ขึ้นชื่อว่าผู้หญิงก็ต้องไม่หยุดสวย และหมั่นดูแลตัวเองอยู่เสมอเช่นเดียวกันกับนักแสดงสาว แอรินยุกตทัศน์ที่ตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ป้ายแดงไปแล้วเรียบร้อย แต่ยังไม่ปล่อยตัวเองให้ดูโทรมล่าสุดแอรินยุกตทัศน์ออกมาถ่ายทอดประสบการณ์ในอดีตในรายการ Sisterhood EP 0.1 ไม่มีใคร ไม่กลัวแก่แต่จะแก่อย่างไรให้มีความสุข ทางช่อง YouTube Mirror Thailand พร้อมเผยมุมมองการใช้ชีวิตในวัย 30 บวก ให้มีความสุข โดยมีแนทธนวลัยวัชรพลเป็นผู้ก่อตั้งและพิธีกรดำเนินรายการ แอรินในวันนี้แตกต่างจากอดีตเพราะไม่ใช่คนนี้เลยและไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นคนคนนี้ได้ในวันหนึ่ง คือทุกวันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่เราอยากจะเป็น แต่ถ้าย้อนไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วเราเคยคิดว่าจะใจเย็นได้เหรอจะใช้ชีวิตแบบนี้ได้เหรอ จะมีครอบครัวได้เหรอ จะท้องเหรอ จะมีสามีได้เหรอ แต่พอมาถึงจุดนี้ที่มาเป็นในสิ่งที่เราเคยฝัน เรารู้สึกดี เพราะเราเป็นคนไม่เชื่อว่าตัวเองจะสามารถทำอะไรได้ ซึ่งเราก็คิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่ได้ ทำอะไรเหมือนคนอื่นได้ ฉันก็มีชีวิตที่ดีได้ก็รู้สึกภูมิใจ แต่หลังจากนี้มันจะยากขึ้นที่ว่าพอถึงวันที่เราผ่านความฝันนั้นมาได้ เราจะทำเป้าหมายให้มันได้ไกลกว่านั้นได้ยังไง เพราะตอนนั้นเราก็คงรู้แล้ว เพราะเราได้สิ่งที่เราฝันมาแล้ว แต่เราจะฝันอะไรต่อ 30 บวกไม่เรียกว่าแก่เรายังเป็นคนเดิม มุมมองความคิดเมื่อก่อนสำหรับเราอายุ 30 คือเรียกว่าแก่มันอาจจะไม่ได้แก่ แต่ว่าคุณต้องรู้แล้วว่าชีวิตต้องมีอะไร คุณต้องวางแผน คุณต้องมีครอบครัว มีการงานที่ดี มีการเงินที่ดี ตอนนั้นรู้สึกว่าอายุ 30 คือแก่แล้ว 30 คือแก่มากแต่พอมันผ่านช่วงเวลานั้นมาเราไม่คิดเลยว่าอายุ 30 มันจะแก่ เพราะเรารู้สึกว่าเหมือนเดิม รู้สึกว่าเราเพิ่งอยู่ไฮสคูลวันก่อนเอง ก็ยังเป็นคนคนเดิมอยู่มันยังไม่มีอะไรที่เราต้องคาดหวัง เหมือนตอนเรามอง 30 ในวันนั้นก็เลยรู้สึกว่าเจนใหม่ในยุคนี้มันแก่ช้าลง เพราะเรา รู้สึกว่าเราโตมากับพี่ๆทุกคนที่เราคิดว่าแก่ แต่เขาก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ซึ่งมันมีหลายปัจจัยมากกว่านั้น ไม่ใช่แค่อายุและไม่ใช่แค่สิ่งนอกกายด้วย เรารู้สึกว่าตัวเองโตหรือแก่ตอนอายุประมาณ 30 คือเริ่มรู้สึกว่าร่างกายเราเปลี่ยน ไม่สามารถปาร์ตี้ได้เหมือนแต่ก่อน เริ่มปวดหลัง เริ่มไม่ชอบออกไปข้างนอกชอบอยู่บ้านอาจจะเป็นช่วงโควิดด้วย ซึ่งตอนนั้นเราอายุประมาณ 31 ตอนนั้นเราเริ่มจะมีความสุขกับการที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอกรู้สึกว่าเราชอบอยู่เงียบๆฉันไม่อยากคุยโทรศัพท์แต่เมื่อก่อนคือคุยโทรศัพท์กับเพื่อนเมากันเป็นชั่วโมง แต่ตอนนั้นเราเคยชอบความสงบจากคนที่ออกไปเที่ยวตลอด อยู่คนเดียวไม่ได้ใครไปงานที่ไหนปาร์ตี้ที่ไหนฉันต้องอยู่ แต่พออายุ 30 มันทำให้เราคิดทบทวนแล้วว่าอะไรสำคัญมากกว่า และที่สำคัญเลยไม่ค่อยแคร์อะไรเลย ไม่ใช่ไม่สนใจแต่ว่าเราสนใจตัวเองมากกว่าแคร์ความรู้สึกตัวเองมากกว่า และอีกไม่กี่คนในชีวิตเรา ใครจะคิดอะไรหรือคนนอกจะว่าอะไรก็ปล่อยให้เขาพูดไป เบื่อการใส่หน้ากากแคร์แค่คนที่แคร์เราเมื่อก่อนใครพูดอะไรมานิดๆหน่อยๆ หรือแซวอะไรเรางอนเป็นเรื่องเป็นราว อาจเป็นเพราะเราไม่มีความสุขกับตัวเราเอง คือเราไม่รู้จุดยืนของตัวเราเองว่าเราต้องเป็นอะไรและพอใครมาพูดอะไรที่มันจี้นิดๆหน่อยๆเราก็เริ่มรู้สึกไม่โอเคขึ้นมาเพราะเราไม่มีความสุขกับตัวเราเองมากกว่ามันเป็นอารมณ์มากกว่าไม่ใช่เพราะช่วงอายุหรืออะไรมันมีหลายปัจจัยในชีวิตที่เรารู้สึกว่าแค่นี้ก็พอแล้วอยู่กันสองคนกับสามีกับหมาอีกสองตัวก็มีความสุขแล้ว ไม่เห็นต้องไปเที่ยวเยอะแยะอะไรมากมายต้องไปเจอคนต้องไป take care คนอื่นทำไมหรือต้องไปปั้นหน้าอะไรแบบนี้และสิ่งที่ไม่ชอบเลยอันนี้อาจจะฟังดูแย่อย่างเช่นเราไปงานอีเวนต์เจอคนมากมายเจอเขาถามว่าคุณเป็นยังไงบ้างลึกๆเขาถามเพื่อเป็นมารยาทมันเป็นวงการที่ใส่หน้ากากสุดท้ายถ้าเราแคร์จริงๆเราไม่ต้องออกไปเจอเขาหรอกเราโทรคุยโทรหามันมีวิธีอีกหลายอย่างที่เราจะคุยกับเขาสำหรับคนที่เราแคร์จริงๆบางครั้งมันก็เหนื่อยกับการที่ต้องมานั่ง take care คนอื่น บางครั้งเราแค่อยากไปและเรามานั่งอยู่กับคนที่เราแคร์ไม่ต้องมาคอยอธิบายตัวเองอะไรก็เป็นอย่างที่เราเป็นไม่ต้องเป็นคนอื่นและไม่ต้องเหนื่อยซึ่งเราจะเคยเป็นคนแย่ขนาดไหน อดีตเราเป็นใครโดนประณามว่าอะไรมาเขาไม่เห็นแคร์เลยไม่เห็นตัดสินเราเลยและเขาก็ชอบเราบ้าบ้าบอบอแบบนี้อีกอย่างสามีเขาไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราด้อยกว่าแต่สามีเขาเป็นคนชมว่าเราเก่งนะเขามองข้ามเรื่องบ้าบ้าบอบอของเราไปเขาจะมองว่าเราเลี้ยงครอบครัวหาเงินเองผ่านมาได้ยังไงตัวคนเดียวซึ่งเขาจะเข้าใจเราและเราก็เข้าใจเขามันเป็นสถานะที่ดีในการเป็นเพื่อนกันที่สามารถคุยได้ทุกเรื่อง สำหรับ aging ไม่ได้แปลว่าเราแก่แต่แปลว่าเราโตและเราเข้าใจและเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้นในทุกๆวันอย่างเช่นแต่ก่อนฉันต้องคอยเอาใจคนมากมายแต่ก็มารู้สึกว่าคนนี้ไม่ต้องแล้วเราคิดแค่ว่ากลับบ้านเรารู้สึกสบายไม่ต้องมานั่งคิดมากว่า อุ๊ยฉันไม่ได้เดินไปทักคนนี้เลยวันนี้ฉันเจอคนฉันแต่งตัวโอเคไหมอุ๊ยฉันไม่มีกระเป๋าใบใหม่เลยเขาจะคิดว่าฉันตามเทรนด์ไหมคือทุกๆวันเราก็คิดว่าเราไม่ต้องทำอันนี้ก็ได้แค่นี้เราก็โอเคแล้วกระเป๋าใบนั้นฉันไม่ต้องมีร้านอาหารนั้นฉันไม่ต้องไปคือเรารู้สึกว่ามันเป็นการ เรียนรู้ตัวเองในเวอร์ชั่นที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกวันและเหมือนเราเริ่มเข้าใจคนอื่นว่าเขามีเหตุผลอะไรอาจจะเป็นเพราะการที่เรามีครอบครัวด้วยและเพื่อนๆก็มีครอบครัวด้วยอย่างแต่ก่อนเวลาเราอยู่ด้วยกันเราจะรักกันมีกันแค่นี้แต่พอเราเริ่มรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วเราก็จะเริ่มเข้าใจทุกคนและเขาก็จะเริ่มเข้าใจเรา เลิกฟาดเลิกไฟเข้าใจคนอื่นทุกคนมีเส้นเรื่องของตัวเองสิ่งทำให้เรารู้สึกรักตัวเองมากขึ้นมีหลายอย่างเลยชอบในความไม่ค่อยแคร์และด้วยความใจเย็นเรื่องให้อภัยอันนี้ก็สำคัญเราเป็นคนไม่ค่อยโกรธใครแล้วไม่ค่อยคิดร้ายไม่ค่อยอคติถ้าเกิดมีใครทำอะไรแปลกๆหรือทำให้เราไม่ชอบเราก็จะช่างมันเถอะเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาเราก็จะมีการให้อภัยคนมากขึ้นแต่ถ้าเมื่อก่อนนะเราพร้อมสู้พร้อมฟาดอยู่ตลอดเวลาแต่เดี๋ยวนี้เราก็กลับมาตั้งคำถามว่าทำไปเพื่ออะไรทุกคนเขาก็มีปัญหาของเขามีเส้นเรื่องของเขาเหมือนกันอย่างตอนเด็กๆเราจะคิดไม่ค่อยได้เราจะรำคาญพวกผู้ใหญ่ตอนนี้เราก็จะมีความเข้าใจซึ่งมันมากับอายุ เมื่อก่อนเราเคยคิดว่าอายุ 30 แก่แล้ว แต่ตอนนี้คำว่าแก่ก็ไม่ใช่ 40 แล้ว เพราะฉันยังไม่แก่ ซึ่งคำว่าแก่ของเรามันเปลี่ยนไปแล้ว แก่ของเรา มันคือผมหงอกหนังเหี่ยวนึกออกปะ เพราะบางคน 50 ก็ยังแซบยังหุ่นดีอยู่เลย และเขาก็ยังมีอะไรใหม่ๆที่เขาเพิ่งเจอในช่วงอายุนั้นบางคน เขาเพิ่งค้นพบธุรกิจตัวเองในช่วงอายุ 60 บางคนอาจจะเพิ่งแต่งงานตอน 65 หรือบางคน 40 ก็เพิ่งมีลูกซึ่งมันมีเทคโนโลยี อะไรหลายๆ อย่างที่มันชะลอความแก่ ซึ่งเราไม่เคยคิดว่าคำว่าแก่ความหมายมันเปลี่ยนไป แต่ก็ยังไม่อยากแก่อยู่ดี เวอร์ชั่นคุณแม่มองลูกเติบโตเรียนรู้ไปกับลูก มองภาพตัวเองตอนอายุ 40 ของตัวเองน่าจะนิ่งกว่านี้ห่วงแต่ลูกซึ่งอายุ 40 เราก็อยากจะมีลูกสัก2 คน แต่ยังนึกภาพตัวเองไม่ออกว่าจะเป็นยังไง เพราะตอนนี้ฉันก็ยังอยากไปดูคอนเสิร์ตนั้นอยู่ ลูกนอนเดี๋ยวออกไปได้แหละ มันยังมีความอยากซ่าอยากเปรี้ยวอยู่ แต่เราก็ยังไม่รู้สังขารตัวเองว่าจะไหวขนาดไหนแต่ 40 แล้วยังอยากจะนิ่งกว่านี้รู้จักตัวเองมากกว่านี้ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นคุณแม่เพราะขนาดท้อง 8 เดือนครึ่ง สัมภาษณ์วันที่ 21 สิงหาคม 2567 เราก็ยังเห็นภาพตัวเองเป็นแม่ไม่ออก คือเรายังไม่รู้เลยว่าจะเลี้ยงลูกยังไง ทำผิดถูกแบบไหน คือมันก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันทั้งกับลูก แต่ก็ยังนึกภาพตัวเองไม่ออก ก็ยังมองหน้าสามีทุกวันและหัวเราะเพราะเรายังติ๊งตองกันอยู่ พอเราผ่านอายุ 30 มาแล้ว คือมันเปลี่ยนไปปวดทุกอย่างปวดหัวปวดคอปวดนิ้วกินอะไรก็ไม่ค่อยได้ ปวดท้องอย่างเมื่อก่อนคือชอบกินของมันมาก แต่ตอนนี้คือไม่ได้เลยอ้วกออกอย่างเดียว เพราะร่างกายกระเพาะมันไม่รับอาหารเหมือนตอนเราสาวๆแล้วกินเสร็จแล้วนอนดูทีวีก็ไม่ได้อีกเพราะจะเป็นกรดไหลย้อนคือทุกอย่างมันพังไปหมดเลย หรือเราอาจจะใช้ร่างกายมันหนักมาก เพราะไม่เคยดูแลร่างกายมาก่อน เพราะตอนอายุ 20-30 เราใช้ชีวิตแบบสุด งานนี้แนทธนวลัยเสริมปิดท้ายว่าอาจจะเป็นเพราะร่างกายเราเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติ ที่เราต้องใช้ชีวิตให้ balance ซึ่งมันจะมีองค์ประกอบไปด้วย 6 อย่างคือการกินที่ดีการนอนที่ดีการออกกำลังกายไม่เครียดเหมือนจัดการกับความเครียดของตัวเองให้ได้ และอยู่กับคนที่มี positive กว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะไม่ใช้ยาที่มันทำให้เป็นเอฟเฟกต์ต่อร่างกายเรา อย่างถ้าเรานอนน้อยนอนไม่พอร่างกายก็คือพังหอมอดอ